วัดไซวัดไซ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแวะเข้ามาก่อนนะครับนะ10 บาทตรงนี้ครับทุกชิ้นทุกอันครับด้านในร้านแวะเข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับ
แถวยาวมากๆรอขนมเบื้อง
เชื่อได้ว่าสินค้าที่อยู่ตรงหน้าท่านนะครับ
ขนมเบื้องไข่ลอยวัดไซแผ่นละ50 บาทเจ๊แหมว
เป็นสินค้าที่
สับกันใหญ่
ครับ เพราะว่าของต่างๆเหล่านี้ เราไม่ได้ซื้อนะครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีการห่มผ้าแดงนะคะถึงจะเริ่มงานจะห่มผ้าแดงประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 12:35 น.นะคะ เราต้องไปเตรียม จองที่ไว้ก่อนนะคะ คนเยอะมากๆปีนี้นะคะ จัดงาน พระสมุทรเจดีย์หรือพระเจดีย์กลางน้ำสมัยก่อนโน้นนะคะเขาจะเรียกกันว่าพระเจดีย์กลางน้ำนะคะ จัดตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคม
ถึงวันที่ 23 ตุลาคมค่ะ รวมจัดงานทั้งหมด 12 วัน 12 คืนนะคะ โดยงานมีทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งสมุทรปราการศาลากลางจังหวัด และฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์ค่ะ
นี่ปากทางเข้าวัดนะคะแต่เราจะไปทางองค์พระค่ะ ไปทางองค์พระสมุทรเจดีย์ จะมีของขายนะคะเห็นเขาบอกว่าปีนี้นะคะ
ทางฝั่งพระสมุทรเจดีย์ของจะขายเยอะมากกว่าทุกปีค่ะ
เนื่องจากว่าย้ายจากฝั่ง ศาลากลางนะคะมาไว้ฝั่งนี้จนเกือบหมดนะคะ ฝั่งศาลากลางจังหวัดกำลัง ทำก่อสร้างนะคะ หลายจุดทำให้พื้นที่ไม่พอนะคะ เลยย้ายมาอยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์กันนะคะดังนั้นปีนี้นะคะฝั่งพระสมุทรเจดีย์จะมีของขายคึกคักมากนะคะ จริงๆเขาเริ่มตั้งกันตั้งแต่วันที่ 10 ที่ 11 กันแล้วนะคะมาลงของกันนะคะวันนี้วันที่ 12 วันจริงค่ะ
ดูเลยเนี่ยใกล้ๆกันเลย
ถ้าเรามาช่วงเย็นนะคะ จะเดินแทบไม่ได้เลย ก็เลยมาช่วงกลางวันนะคะเพราะว่า จะถือโอกาสมา ดูเขาทำพิธีห่มผ้าแดงองค์พระสมุทรเจดีย์ด้วยค่ะ ปีนี้นะคะ นอกจากจะมีชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีรถไต่ถังด้วยนะคะ มีร้านขายของนะคะ ร้านของกินนะคะ ที่ขึ้นชื่อนะคะ มา ตั้ง มาออกร้านกันเยอะเลยค่ะ นับว่าคึกคักมากนะคะ ขออย่างเดียวอย่าให้ฝนตกหนักแล้วก็น้ำขึ้นนะคะ เพราะถ้าฝนตกหนักแล้วน้ำขึ้นด้วยน้ำทะเลหนุนอีก จะทำให้พื้นที่นี้น้ำท่วมนะคะ งานก็จะไม่สนุกนะคะ เดี๋ยวพาไป ถึงตรงสุดทางนี้แล้วจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเราไปตรงนะคะศาลาจั่วด้านบนที่เป็นศาลาทรงจั่วนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไป จะเป็นทาง ข้ามสะพานไป ป้อมผีเสื้อนะคะ ของฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ทุกปีนะคะ แล้วก็ขายไม่แพง รสชาติก็พอกินได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมู เรามีหมูสด หมู
30 บาท เดินเลี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราต้อง ไป ไหว้ก่อนนะคะ จุดธูปจุดเทียนไหว้ เป็นประเพณีนะคะ
ก็เป็นสินค้า
งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
คุณภาพด้วยนะครับ
ก็เริ่มวันที่ 12 ถึง 23 ตุลาคม นี่ร้านขนมเบื้องนะคะ ในตำนาน
ราคาประหยัดนะครับ
เจ้าเก่าวัดไซแผ่นละ 50บาท
10บาทตรงนี้นะครับเชิญแวะกันเข้ามาก่อนนะครับพี่น้องทุกท่านครับมีโอกาสผ่านมาที่ร้านนี้แล้วนะครับก็อย่าพลาดโอกาสกันเลยนะเพราะว่า10
เจ๊แหมวเจ๊แหมว
บาททุกชิ้นนะครับ มองเข้าไปนะเห็นไหม
ร้าน 10 บาท
เลยว่าอ๋อไอ้นี่เราก็ใช้อ่ะ
20บาท
ไอ้นี่เราก็ใช้นะ ถ้าจะไปซื้อที่อื่นก็ต้องแพงกว่าแน่นอนนะ แต่ตรงนี้10 บาทนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวงานองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมคือวันนี้นะคะ หลังจากห่มผ้าแดงเสร็จก็เป็นพิธีการเสร็จก็เริ่มต้นวันงานนะคะ ปีนี้นะคะฝั่ง ศาลากลางจังหวัดนะคะ พื้นที่ใช้สอยไม่สะดวกนะคะ เพราะกำลังก่อสร้างหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นการละเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ร้านค้าต่างๆนะคะ ก็จะถูกมา จัดเอาไว้ที่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ดังนั้นฝั่งพระสมุทรเจดีย์จะเป็นฝั่งที่คึกคักมากๆนะคะ มีชิงช้าสวรรค์มีเรือไวกิ้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยบ้านผีสิงค่ะ ขนมนะคะของกินนะคะ ตามงานวัดต่างๆนะคะ ก็ถูกจัดเอาไว้แถวนี้นะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีนี้จะคึกคักกว่าทุกปีนะคะ เนื่องจากว่า งานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาอยู่ที่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์เป็นส่วนมากนะคะ ปกติแล้วเราจะเห็นฝั่งปากน้ำนะคะ มีพื้นที่เยอะ แต่พอดีว่ามีการก่อสร้างนะคะ ก็เลยทำให้พื้นที่ไม่พอนะคะพ่อค้าแม่ขายเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยค่ะ ดังนั้นนะคะเราต้องรีบมาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ถ้ามืดค่ำมาแล้วเนี่ย ทุกคนจะออกจากบ้านกันนะคะทำให้ เดินนะคะ เดินไม่ค่อยสะดวกนะคะ วันนี้ก็ปักหลักนะคะอยู่ที่ องค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ ตั้งแต่ เที่ยงนะคะ ตั้งแต่เที่ยง กว่าจะมาแห่ผ้าแดงนะคะ ก็ ประมาณ บ่าย 2 โมงกว่านะคะ แต่ด้วยความที่เรามีความตั้งใจนะคะ เราก็เลยอยู่รอจนเขา ห่มผ้าแดงนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ทางกำแพงแก้วด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จัดวางของกินเครื่องเล่นนะคะ ขนมจีนนี่ตั้งตรงนี้ประจำนะ ขนมจีนกระเพาะปลานี่จะตั้งตรงนี้ตลอดเลยนะคะ เต็มหม้อทุกปี น้ำยาป่า น้ำยาจีน น้ำยากะทินะคะ น่าทานมากๆเลย
ครับ เพราะว่าของต่างๆเหล่านี้ เราไม่ได้ซื้อนะครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์ บริษัทห้างร้านต่างๆพร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ข้าวสารหนึ่งถุงโอ้โห ข้าวสาร
ครับ นำมามอบให้ วัยรุ่นขยับมาเลยให้มันเหลือ ของหมดไม่เป็นไรขอมันก่อนวันนี้
ร้านหมูกระทะ <laughs> หมูกระทะเริ่มต้นที่ 39 บาท
นะครับขอเสียงรับเพราะพระบริบาลนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ
นี่บ้านลมรถไต่ถังอยู่ตรงนี้นะคะรถไต่ถัง
เชิญครับพี่น้องทุกท่านครับตรงนี้สินค้าดีคุณภาพ
พูดคุยนะครับกับท่าน
วัดไซวัดไซ
นะครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแวะเข้ามาก่อนนะครับนะ10 บาทตรงนี้ครับทุกชิ้นทุกอันครับ
นมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับในวันที่ 5 นะครับ
ด้านในร้านแวะเข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับ
แถวยาวมากๆรอขนมเบื้อง
เชื่อได้ว่าสินค้าที่อยู่ตรงหน้าท่านนะครับ
ขนมเบื้องไข่ลอยวัดไซแผ่นละ50 บาทเจ๊แหมว
เป็นสินค้าที่
นะครับก็
ทุกท่านใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์งานนะครับไปยัง ทุกท่านเพื่อให้มาร่วมในพิธีดังกล่าวนะครับ
ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนไกลครับตรงนี้ถูกด้วยนะครับ
โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โดยเวลานะครับก็
10บาทเท่านั้นนะครับแวะกันมาจาก
เริ่มเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับก็ขอเรียนเชิญในช่วงค่ำคืนนี้
ชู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 
คนเยอะมาก
นะครับก็จะเป็นค่ำคืนแรก
ไม่รีบต่อแถวตรงนี้ก็ไม่ได้กิน
ชุดการแสดงนะครับ มีเวทีวัฒนธรรมนะครับ ที่ลานหมูประจงนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้
ปีนี้งานยิ่งใหญ่มากเลย
ชุดการแสดงต่างๆนะครับ ของโรงเรียนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเขต อำเภอพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้นะครับ
สับกันใหญ่ ตรงนี้นะคะคือเดินไปทางป้อมผีเสื้อนะคะข้ามสะพานไป เที่ยวงานนี้งานเดียวครอบคลุมหมดเลยนะคะสะพานที่เดินอยู่นี่คือสะพานที่ไป ป้อมผีเสื้อนะคะ ซึ่งปลายป้อมผีเสื้อ จะมีอนุสาวรีย์ของ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะคะ หันหน้าไปทางหอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ เรือที่เห็นนี้คือเรือโดยสารข้ามฟากนะคะระหว่าง ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ไปฝั่งปากน้ำนะคะ เรือขุดสองลำค่ะกำลังขุดนะคะขุดเอาดินนะคะเนื่องจากตรงนี้นะคะเวลาน้ำลดเนี่ยน้ำเขาจะแห้งและสันดอนขึ้นมาสูงมากทำให้เรือโดยสารเดินทางไม่ได้นะคะก็เลยได้งบประมาณแล้วก็มาขุดคลองนะคะตอนนี้ก็กำลังขุดดินขุดขี้เลนนะคะขึ้นบนเรือนะคะแล้วก็เอาไปทิ้งที่อื่นนะคะ เรือโดยสารที่กำลังออกนะคะคือเรือโดยสารพิเศษนะคะข้ามฟากระหว่างศาลากลางจังหวัดมาที่สะพานนี้นะคะสะพานนี้กับ สะพานท่าเรือตรงศาลากลางจังหวัดนะคะมีเฉพาะกิจนะคะเฉพาะคนที่เดินทางมาเที่ยวงาน พระสมุทรเจดีย์นี้เท่านั้นค่ะ ฝั่งด้านโน้นก็ขุดเหมือนกันนะคะเร่งมือกันใหญ่เลยนะคะ เราจะไม่พาไปเที่ยวป้อมนะคะ จะไม่พาไปเที่ยวป้อมผีเสื้อเราจะพาไปเดินงานต่อนะคะ
เนื้อย่างโกขุนพี่เนื้อนุ่มไม่เหนียวจ้ากี่ไม้สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
เหมือนเดิมนะ
มาดูก่อนได้นะครับพี่ได้เลยครับได้เลยครับ ทุกอย่างเลยครับพี่เริ่มก่อนได้เลยนะครับ
The pad thai so cute, isn't it?
Yeah. ไหมอ่ะ ได้เลยค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับโรงงานมากันเองเลยครับ ของดีนครปฐมลูกชิ้นหมูแท้ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมมาแล้วครับ ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐม
ไข่นกไข่เบิกปลาไข่เลยพี่สูตรรวมไข่ได้ที่เลย
สด สะอาด ทอดกันใหม่ๆร้อนๆบาทเท่านั้นครับ เชิญน้องๆหนูๆที่เดินผ่านไปผ่านมา หรือคุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่อยากจะกินลูกชิ้นเชิญแวะมาชิมกันดูก่อนนะครับ
นะครับ มาร่วมต่อทำบุญกับพวกเรานะครับและมาท่านที่นะครับต่อกับโรงเรียนครับฝ่ายพระสมุทรเจดีย์ของเรานะครับ ท่านใดอยากเข้าห้องน้ำโรงเรียนเรามีห้องน้ำบริการนะครับ บริการห้องน้ำ5 บาทนะครับอาบน้ำด้วยนะครับ สามารถแสดงตัวให้ท่านผู้อำนวยการก็ได้นะครับ เลิกเจดีย์นะครับ ครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 91 นะครับจัดทั้งหมด 12 วันนะครับ 12 ตุลาคมนะครับจนถึง 23 ตุลาคมนะครับร่วมบุญกับพวกเรานะครับอนุโมทนาสาธุให้ร่ำให้รวยนะครับ ให้สวยๆให้สุขภาพแข็งแรง
น้ำอัดลมแก้วโอ่ง
หมายเลข30 30แล้วยกมือ ไปครับรอบนี้จบเกมครับน้องจ๋าดูแลลูกค้าด้วยไปกันต่อรอบใหม่
ปูตะกร้อตะกร้อเผือกตะกร้อข้าวโพด มันม่วง
รอบนี้จบเกมครับพี่รอบใหม่กันต่อ เชิญนะครับ เชิญนะครับเชิญนั่งครับพี่ครับรอบนี้จบเกมครับพี่รอบใหม่ไปกันต่อรอบนี้รางวัลใหญ่
พิซซ่า
เชิญนะครับเชิญนั่งครับพี่ ไปกันต่อไปไหนพูดต่อที่รีบไปไหน จะรีบไปไหนกันพี่จ๋า เล่นกันมาก่อนเลยไม่ต้องรีบเลยพี่จ๋าสวยทุกวันต่อไปครับพี่ต้องซ้ายมือครับผม อยู่ทางด้านนี้นะครับ
ขนมเบื้องจิ๋วเจอทุกที่เลย
แวะเข้ามาทำบุญสร้างบุญสร้างบุญไฟฟ้านะครับไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปปิดทองไหว้พระสร้างผมกันไว้นะ
ไก่ย่างตะไคร้
ครับคนละแบงค์คนละใบนะครับแล้วนะครับผ่านไปผ่านมาแล้วพระสงฆ์องค์เจ้านั่งอยู่นะครับเดี๋ยวแวะมาทำบุญแวะมาไหว้พระจะได้เป็นสิริมงคลนะครับมีบุญ
ยำปูม้าตัวละ 20 ยำฟรี
นะครับเรามาได้ผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะกันมานะครับแวะกันมาเก็บดอกไม้ธูปเทียน ครับแล้วก็ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับมาขอพรจากพระนะครับมาขอพรจากพระกันเลยผ่านไปผ่านมาคนที่คนน้องแวะกันคนละแบงค์คนละใบครับคนนี้นะติดพุ่มพระป่าลอยฟ้ากันเลยเด้อติดพุ่มพระป่าลอยฟ้าบุญหนักบุญใหญ่บุญสูงจากไปก็ไม่มีแสงสว่างนำทาง ของเรา แต่ผ่านมาก็เอาตอนไปมา
ตรงนี้เป็นบ้านลม อยู่ใกล้กับเซเว่น อยู่ใกล้กับร้านขายยาวีแคร์ ของกินแล้วก็มาฝั่งของเล่น มียิงปืนปาเป้าปลากระป๋อง
ครับหรือว่าทำ
ปาตุ๊กตา
เรื่อง
เสื้อผ้า
ลงศพอยู่ด้านโน้นครับเข้ามาทั้งทีทำบุญให้ครบเลยทำบุญให้ครบเลยนะครับพี่น้องนะ
รองเท้า ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงทุ่มหนึ่งเขาเปิดไฟเจดีย์หรือเปล่า
เรามีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วฉะนั้นแล้วเราก็
นี่ยังไม่5 โมงเย็นเลยอะ
พี่น้องตัวเล็กพายตัวเล็กมาติดพุ่มพระป่าลอยฟ้าที่ตัวเล็กเนี่ยเร็วลูกเร็วโอ้โหเดินเก่งจังเลยตาแป๋วแหววเลย พี่น้องที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเห็นพระเห็นเณรอยู่โลกเขาตอนนี้นางฟ้าของเราโอ้เสด็จลงมานี่เหงื่อท่วมเลยกว่าจะลงมาถึง พี่น้องนี่นะคุณแม่ฟังด้วยชีวิตแล้วอย่าประมาทในชีวิตกันนะคนเราไม่ว่าเด็กไม่ว่าคนใหญ่เพราะว่าคน
โอ้ยได้แล้ว
ครับให้ลองปลาก่อนนะ
โอ้ย
ไอ้ที่ปลาไม่ยากนะคุณพี่ที่ปลาให้ตุ๊กตาลูกพี่เนี่ยคุณพี่รับเป็นตัวใหญ่
คุณตอบรับมา วัดมาแต่ใจแล้วอนุโมทนาสาธุนะคุณแก้วนะครับ
ลูกเดียวได้เลยครับ ปลาให้น้องชายนี่ให้ลองปลาก่อน ให้ลองฟรีนี่เก็บตังค์ครับให้ลองฟรี
ร่วมทำบุญและอธิษฐานกัน
ให้ลองปลาดูก่อน
นะครับ
ให้ลองปลาดูก่อนได้
ตลอด
มาดูมาดูมาลองปลาดู
รวมได้สะสมได้นะ
ตังค์ก่อน
พากันได้แล้วได้ไหม เอาไป100ได้7 ดอกครับ แต่กี่ดอกก็ได้นะ แต่กับ
เราจะได้
แต่กับ
ผลจะได้สำเร็จแก่ตัวเราเอง
ต้นไหวทำนะร้านบาท
ใจชื่นใจ
ดูให้ดีดูให้ดีแล้วว่ากันไป
พี่น้องทำบุญกันได้ชื่นใจ
จับต่อไปต่อจับต่อล้วงต่อส่งต่อให้ต่อหมายเลขตัวต่อไปหมายเลข16
ผ้าป่ามาไหว้พระกันครับเป็นลง
16 16นะ16นะ16ครับ16จ้า หมายเลข16ผ่านไปหมายเลขตัวต่อไปล้วงลึกๆแล้วส่งขึ้นมาให้ขึ้นมาที่หมายเลข10เบอร์ 10 เบอร์10
ตักไข่พาโชค อันนี้อะไรอ่ะบิงโก
จังไหม จริงเหรอ ไปต่อจับต่อไปต่อจับต่อได้ไหม หมายเลขตัวต่อไปลูกนี้ขอทุกคนโชคดีพี่จ๋าหมายเลข1เบอร์1
เรียนนะครับจัดจ้างคุณครูร่วม
หมายเลข1ผ่านไปหมายเลข1ผ่านไปหมายเลขตัวต่อไป
ความสวยงามและปลอดภัยนะครับ
หมายเลข 19
เรา
19
เข้าได้นะครับ
19นะจ๊ะ
ความสุขนะครับตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะครับอากาศถือว่ากำลังดีใช้ได้นะครับมาร่วมบุญกับพวกเรา
ร้านขายขนมจีน
โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะครับ ร่วมทำบุญนะครับผ้าป่าเพื่อการศึกษากับโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรนาสาธุให้ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับโปรดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านด้วยนะครับ มาร่วม
เดี๋ยวไปดูน้องเต้ใส่ถังนะคะ ลูกผู้จัดการคีเอ็มพี่กับน้องนะคะสามแล้วก็คีเดนตายหัวใจมันเกินร้อย
ฟากนะคะ จากฝั่งหน้าองค์พระสมุทรเจดีย์ไปยังศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะ คนเยอะมาก ไปเที่ยวทั้งสองฝั่งนะคะ จุดจำหน่ายตั๋วค่ะ คนละ 8 บาท
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงาน องค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ เครื่องเล่นก็เยอะเช่นกันค่ะ นี่ยังเหลือโซนรถไต่ถังแล้วก็ วงดนตรีนะคะ ที่เรายังไม่ได้เข้าไปถ่ายทำนะคะ เพราะว่าฝนตั้งเค้านะคะ ฝนก็ลงเม็ดเป็นระยะระยะค่ะ อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ใครที่สะดวกมาเที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์ได้ค่ะ งานตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาถึง 23 ตุลาคมนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ